HEALTHITUDE บทที่ ห้า วิตามินดี is the new hormone วิตามินดีคือฮอร์โมน เป็นเรื่องที่เรารู้กันมานานแล้วว่าวิตามินดีซึ่งละลายในไขมันนั้น มีหน้าที่หลักในการช่วยดูดซึมแร่ธาตุแคลเซียมและฟอสฟอรัสจากอาหาร ช่วยรักษาสมดุลแคลเซียมในเลือด และเก็บแคลเซียมเข้ากระดูกเพื่อคงมวลกระดูกทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง การขาดวิตามินดีนั้นจึงเป็นสาเหตุของการเกิดโรคกระดูกอ่อนน่วมในเด็ก และโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุ ในสมัยก่อน คนไทยเรายังไม่ค่อยพบปัญหาของการขาดวิตามินดีกันสักเท่าไหร่นัก เพราะภูมิประเทศของบ้านเราเป็นเมืองร้อน ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ได้รับแสงแดดที่แรงทั้งปี เราจึงไม่ค่อยจะมีปัญหา เนื่องจากคนเราได้รับวิตามินดีจากแสงแดดเป็นหลักกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่งานวิจัยในปัจจุบันกลับพบว่าคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่อาศัยอยู่บริเวณกรุงเทพเกินครึ่ง มีภาวะขาดวิตามินดี ซึ่งอาจเป็นเพราะอัตราการเจริญเติบโตของตึกรามบ้านช่องภายในเขตเมือง ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดต่อเนื่องหลายสิบปี มีการสร้างตึกสูงๆเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ถึงจะอยู่เมืองร้อน แต่ไม่มีใครอยากออกไปตากแดดกันอีกแล้ว เราหลีกเลี่ยงแสงแดด กลัวดำ กลัวฝ้า เราใช้เวลาทำงานทั้งวันอยู่แต่ในออฟฟิศตั้งแต่เช้าจรดเย็น ออกมาก็ฟ้ามืดแล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็แทบจะไม่ได้โดนแสงแดดเลยในแต่ละวัน พอถึงวันหยุดพักผ่อนก็เหนื่อยแล้ว ไม่อยากออกจากบ้านไปไหนอีก รู้จักวิตามินดีให้ดีกว่าเดิม ทราบหรือไม่ คนไทยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีภาวะขาดวิตามินดี สิบเปอร์เซ็นต์ ของวิตามินดีมีอยู่ในอาหาร สองในสามของคนจะรู้สึกทุกข์หรือซึมเศร้ามากขึ้นเมื่อเข้าฤดูหนาว เด็กกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีภาวะขาดวิตามินดี อัตราทารกแรกเกิด หนึ่งในสาม ได้รับวิตามินดีต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อการออกนอกบ้าน หนึ่ง ครั้ง คนไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยได้รับการตรวจวิตามินดีเลย จึงไม่น่าแปลกใจที่เราพบว่าผู้ที่อยู่อาศัยในเขตเมืองของแต่ละภาค จะมีระดับวิตามินดีโดยเฉลี่ยต่ำกว่าผู้ที่อาศัยอยู่เขตนอกเมือง เนื่องจากในเมืองมีตึกสูงหนาแน่นมากกว่า อากาศจึงไม่ค่อยถ่ายเท มลพิษ ฝุ่นควันนอกอาคาร รวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็มากกว่า ผู้คนก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาทำกิจกรรมภายนอกอาคาร จึงส่งผลให้คนเมืองมีโอกาสได้รับแสงแดดน้อยกว่าคนในชนบท โดยปกติแล้ว อายุที่มากขึ้น การสังเคราะห์วิตามินดีที่ผิวหนังจะลดลง เนื่องจากคอเลสเตอรอลที่เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์วิตามินดีที่ผิวหนังมีปริมาณลดลงตามอายุ จากผลการวิจัยกลับพบว่าคนอายุน้อยกลับมีระดับของวิตามินดีโดยเฉลี่ยต่ำกว่าคนอายุมาก นั่นอาจเป็นเพราะคนสูงอายุมีวิถีชีวิตที่ชอบทำกิจกรรมนอกบ้านมากกว่า เช่นเดินเล่น ทำสวน ปลูกต้นไม้ แต่คนอายุน้อยส่วนใหญ่เป็นวัยทำงาน อยู่แต่ในที่ทำงาน และมักจะใช้ครีมกันแดดเป็นประจำ ปัจจุบันมีการศึกษาพบว่าวิตามินดีนั้นมีโครงสร้างคล้ายคลึงกับฮอร์โมนเพศ และมีบทบาทสำคัญในระบบต่างๆ เช่น ระบบภูมิต้านทาน ระบบเผาผลาญ ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบประสาท โดยพบตัวรับวิตามินดีอยู่ในเกือบทุกๆเซลล์ในร่างกาย เราพบกลไกใหม่ๆของวิตามินดีเพิ่มมากขึ้น เช่น กลไกในการลดอาการปวดต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมความดันโลหิต ช่วยสร้างและเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาว ป้องกันการติดเชื้อ สร้างสารสื่อประสาท ลดความเครียด ควบคุมการแสดงออกของยีน ควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์และต้านมะเร็ง วิตามินดีไม่ใช่แค่วิตามินอีกต่อไป แต่มันคือฮอร์โมนที่มีความสำคัญกับสุขภาพของคนเรามากกว่าแค่เรื่องกระดูก สัญญาณของการขาดวิตามินดี หนึ่ง อ่อนล้าเรื้อรัง สอง ปวดข้อเข่า สาม ติดเชื้อง่าย สี่ ปวดหลัง ห้า โรคซึมเศร้า หก แผลหายช้า เจ็ด โรคกระดูกพรุน แปด ผมร่วง เราเคยรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆว่าวิตามินดีทำหน้าที่หลักในการช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง แต่นั่นกลับเป็นเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าที่การทำงานที่แท้จริงของวิตามินดีเท่านั้น องค์ความรู้ใหม่ทำให้เรามองวิตามินดีเปลี่ยนไปอย่างมาก อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิตามินดีในแต่ละวันถูกร่างกายใช้ในกระบวนการควบคุมการแสดงออกของยีน ซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะภายในเซลล์เท่านั้น เซลล์เม็ดเลือดขาวสังเคราะห์วิตามินดีใช้ได้ด้วยตัวเอง วิตามินดีนั้นจำเป็นต้องใช้ในการผลิตสารฆ่าเชื้อโรค เมื่อต้องจัดการกับเชื้อแบคทีเรีย อินซูลินก็ต้องพึ่งวิตามินดี ให้ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เซลล์เนื้อเยื่อบุผิวที่ปกคลุมทั้งภายนอกร่างกายและภายในทางเดินอาหาร ซึ่งมีการผลัดเซลล์บ่อยและเร็วมาก จึงจำเป็นต้องใช้วิตามินดีเพื่อส่งสัญญาณให้สร้างเซลล์ และควบคุมการแบ่งเซลล์ให้เป็นปกติ วิตามินดียังเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ฮอร์โมน และเอนไซม์ต่างๆ ที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ แทบทุกกระบวนการในระดับเซลล์ ภาวะของการขาดวิตามินดีจึงมีส่วนสำคัญต่อการเกิดโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะผิวหนังและผนังลำไส้ และรวมถึงระบบภูมิคุ้มกันทั้งระบบ หลายปีที่ผ่านมานี้มีการศึกษาถึงความสำคัญของวิตามินดีต่อสุขภาพ และเริ่มขยายตัวเป็นวงกว้าง มีงานวิจัยมากมายครับ ที่ค้นพบความสัมพันธ์ของวิตามินดีกับกลไกการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง โรคภูมิแพ้ โรคแพ้ภูมิตัวเองในระบบต่างๆ วัณโรค โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคลำไส้แปรปรวน โรคเบาหวาน โรคอ้วนในเด็ก โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคสมาธิสั้น โรคซึมเศร้า โรคอัลไซเมอร์ รวมถึงโรคมะเร็งต่างๆ เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้ และมะเร็งอื่นๆ อีกกว่า สิบแปด ชนิด หมอจึงอยากแนะนำว่า การตรวจคัดกรองระดับวิตามินดีจากเลือดมีความสำคัญมากขึ้นในยุคปัจจุบัน สมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทย แนะนำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ผู้ป่วยโรคไต โรคกระดูกพรุน ควรตรวจระดับวิตามินดี และหากพบว่ามีระดับต่ำ ก็ควรได้รับการเสริมวิตามินดีทดแทน สำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง หมอก็แนะนำให้ตรวจในเชิงป้องกัน เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าวิตามินดีไม่ใช่แค่เพียงช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง แต่มีความจำเป็นต่อแทบทุกระบบในร่างกาย หรือพูดง่ายๆก็คือมีผลต่อสุขภาพ ความแข็งแรง ความฟิต และการชะลอวัยของทุกคนครับ หากคุณมีอาการเรื้อรังในหลายระบบ ที่หาสาเหตุได้ไม่ชัดเจน โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานผิดปกติ อาการเรื้อรังในระบบทางเดินอาหาร หรืออาการทางระบบประสาท อาจปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาตรวจระดับวิตามินดีเพิ่มเติม จากในโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ประโยชน์ของวิตามินดี ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง เสริมภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ป้องกันโรคภูมิแพ้ตัวเอง ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ เสริมสร้างกระดูก เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดแชร์นะคะ